สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีส่งเสริมการเรียนรู้ตามอัธยาศัย หลากหลายข่าวสารและเกร็ดความรู้ต่างๆ ที่มุ่งเน้นส่งเสริมการฟังพูดอ่านเขียนจาก on ground สู่ออนไลน์ ท่ามกลางการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ทำให้ประชาชนต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิต ซึ่งส่งผลกระทบต่อการอ่านและการเข้าร่วมกิจกรรม เพื่อให้พฤติกรรมการเรียนรู้ของคนไทยพัฒนายิ่งยิ่งขึ้นในยุค New Normal นายประยุทธ หลักคำ ผู้อำนวยการสถาบันส่งเสริมและพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้สำนักงานกศน.ได้มอบหมายให้บรรณารักษ์ศูนย์การเรียนรู้วังจันทรเกษม จัดกิจกรรมบรรณารักษ์ออนทัวร์ส่งเสริมการเรียนรู้ตามอัธยาศัยเชิงสร้างสรรค์ จาก on ground สู่ออนไลน์ ไลฟ์สดผ่านทางเฟซบุ๊คแฟนเพจศูนย์การเรียนรู้วังจันทรเกษมกระทรวงศึกษาธิการ ทุกๆวันพฤหัสบดีช่วงเวลา 10:30 น.วันนี้สถานีส่งเสริมการเรียนรู้ตามอัธยาศัย ขอนำเสนอประวัติพิพิธภัณฑ์การศึกษาไทย ภายในพิพิธภัณฑ์การศึกษาไทยมีการจัดแสดงห้องนิทรรศการเกี่ยวกับการศึกษาของประเทศไทย และวิวัฒนาการของการศึกษาไทยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
พิพิธภัณฑ์การศึกษาไทยแห่งนี้อาคารเก่าแก่กว่า 120 ปี ตั้งอยู่ที่วังจันทรเกษม อาคารราชวัลลภ กระทรวงศึกษาธิการ เดิมทีนั้นสถานที่แห่งนี้เคยเป็นวังของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งพระองค์พระราชทานให้สร้างเป็นที่ประทับของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธ ซึ่งในตอนนั้นเริ่มสร้างวังนี้พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคต พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงมีพระราชดำริให้ดำเนินการสร้างต่อให้จนแล้วเสร็จ และโปรดเกล้าให้สถานที่แห่งนี้เป็นโรงเรียนการเรือน ซึ่งเป็นสถานพยาบาลสำหรับข้าราชการและข้าราชบริพาร รวมทั้งที่ทำการของกรมมหรสพ
ต่อมาในสมัยพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ ได้ยกวังจันทรเกษมให้เป็นที่ทำการของกระทรวงธรรมการ และต่อมาก็เปลี่ยนเป็นกระทรวงศึกษาธิการ จนถึงปีพุทธศักราช 2559 กระทรวงศึกษาธิการเห็นว่าอาคารราชวัลลภมีสภาพเสื่อมโทรมตามอายุตามกาลเวลา จึงได้ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนต่างๆ ร่วมบูรณะและอนุรักษ์อาคารราชวัลลภวังจันทรเกษมขึ้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง
และก็เสร็จสมบูรณ์สวยงามอย่างสมพระเกียรติ ดังที่ท่านเห็นในปัจจุบันนี้ ภายในพิพิธภัณฑ์การศึกษาไทย มีจัดห้องนิทรรศการผลงานและประวัติความเป็นมาของกระทรวงศึกษาธิการ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน อีกทั้งการบอกเล่าเรื่องราวการพัฒนาการศึกษาไทย รวมถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ตั้งแต่คนแรกไล่มาจนถึงยุคปัจจุบัน พร้อมกับนิทรรศการประวัติศาสตร์การศึกษาไทย ตั้งแต่เรียนกระดานชนวนจนถึงยุคของเทคโนโลยีสมัยใหม่ พิพิธภัณฑ์การศึกษาไทยตั้งอยู่ที่ภายในอาคารราชวัลลภกระทรวงศึกษาธิการ เปิดให้บริการเข้าชมฟรีในวันและเวลาราชการตั้งแต่เวลา 8:30 น. ถึง 16:30 น.ท่านที่ต้องการมาศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์การศึกษาไทย ก็สามารถมาศึกษาที่แหล่งเรียนรู้แห่งนี้ได้นะคะสำหรับวันนี้ดิฉันบรรณรักษ์ออนทัวร์ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในตอนต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ